เคล็ดลับข้อหนึ่งครับที่อยากจะมาแบ่งปันมาอยากแชร์วันนี้ครับเราเรียกสิ่งนี้ว่า The Power of Action หรือพลังแห่งการกระทำไม่ใช่ทำเฉยๆนะครับแต่มันเป็นพลังแห่งการกระทำทำอย่างมีพลังทำอย่างไม่หยุดทำอย่างใจจดใจจ่อ สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกันอีกแล้วครับสำหรับความรู้ในวันนี้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตแบ่งปันในเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับหลายๆคนมีความฝันหลายคนมีแรงจูงใจอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่แต่ความฝันของคุณไม่สามารถเป็นจริงได้แล้วก็บางทีเนี่ยความฝันไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้มันก็ทำให้เราเหมือนกับฝันสลายหรือไม่สามารถที่จะไปสู่เป้าหมายเราได้ทุกๆท่านครับไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับถ้าเราตั้งใจจะทำนะครับถ้าเราไม่หยุดทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยยังไงวันหนึ่งก็ประสบความสำเร็จแน่นอนครับอยากให้มีความเชื่อเรื่องนี้นะครับผมมีเรื่องราวหนึ่งอยากเล่าให้ฟังครับเหมือนมันมีหินก้อนหนึ่งก็เราเอาค้อนเนี่ยทุบหินลงไปทุบครั้งที่หนึ่งไม่แตกทุบครั้งที่สองไม่แตกทุบครั้งที่สามไม่แตกโอ้ทุบไปเรื่อยทุบไปเรื่อยทุบไปเรื่อยแต่เราไม่หยุดทุบนะครับถ้าเราหยุดซะก่อนเราท้อซะก่อนหินก้อนนี้ก็ไม่แตกไม่สำเร็จเห็นไหมฮะจนคนที่ทุบเนี่ยทุบจนถึงครั้งที่หนึ่งร้อยหินก้อนนี้แตกโพะเลยครับครั้งที่หนึ่งร้อยแตกเพราะว่าแรงของครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งเดียวหรือเกิดจากแรงที่เราทุบมาสะสมครบหนึ่งร้อยครั้งแน่นอนครับคำตอบก็คือว่าอาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่างครั้งที่หนึ่งร้อยอาจจะแรงมากหรืออาจจะมีแรงสะสมแต่ส่วนใหญ่แล้วแรงกระแทกที่มันสะสมสะสมที่เรามองไม่เห็นนะครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้หินก้อนนี้แตกได้ครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับเวลาที่เราทำอะไรลงไปเนี่ยความสำเร็จจะมาไม่ถึงแต่ท่านอาจจะมองไม่เห็นว่ามันเป็นการเดินเข้าสู่ความสำเร็จแล้วแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นนั่นเองว่ามันสำเร็จแล้วหลายคนนะครับก็มีความฝันแต่ลงมือทำแล้วไม่ได้ก็หยุดนะครับพอลงมือทำไปลงมือทำไปก็หยุดเอ๊ะสงสัยไม่ได้สงสัยความสงสัยความลังเลเป็นบ่อเกิดแห่งความล้มเหลวครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยครับทำแล้วเดินหน้าอย่างเดียววิ่งเหมือนม้าป้องตาทำไมต้องป้องตาครับเพราะถ้าไม่ป้องตาม้าก็จะมองไปทางข้างทางมีหญ้าก็จะออกไปนอกลู่ถูกไหมครับถึงมีคนบอกว่าอย่าออกนอกลู่นอกทางวิ่งเหมือนม้าป้องตายังไงยังไงก็ถึงเส้นชัยวิ่งช้าวิ่งเร็วยังไงก็ถึงเส้นชัยแน่นอนแต่อย่าหยุดวิ่งนั่นเองครับนี่แหละคือพลังของการลงมือทำไม่ใช่ลงมือทำอย่างเดียวมันคือพลังด้วยครับถ้าวันนี้เราทำแล้วเราหยุดทำแล้วหยุดทำแล้วหยุดมันเหมือนกลับไปที่เดิมครับท่านอาจจะเคยเห็นเครื่องปั๊มบาดาลสมัยก่อนนะครับโอ้พอพูดแล้วรู้อายุเลยนะครับปั๊มบาดาลสมัยก่อนเนี่ยเราจะโยกเหมือนกับเรามีบ่อน้ำแล้วก็มีเครื่องปั๊มแล้วก็มีใช้โยกเอาไม่ได้ใช้เครื่องจักรไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะเราใช้โยกไปโยกไปทุกครั้งที่เราโยกหนึ่งครั้งสองครั้งน้ำมันออกมาหรือยังครับยังถูกไหมฮะเราต้องโยกไปเรื่อยๆโยกไปเรื่อยโยกไปเรื่อยพอเราไม่เห็นน้ำแล้วเราหยุดนะครับน้ำมันจะหยุดอยู่กับที่ไหมครับไม่มันก็ไหลลงไปที่เดิมเพราะเราต้องโยกโยกโยกจนน้ำมันออกมาแล้วพอน้ำออกมาแล้วเราต้องไม่หยุดโยกครับโยกไปเรื่อยโยกไปเรื่อยน้ำก็จะออกเรื่อยทฤษฎีเดียวกันครับการลงมือกระทำไปสู่ความสำเร็จก็เช่นเดียวกันวันนี้ความสำเร็จรอคุณอยู่นะครับความสำเร็จต้องใช้ระยะเวลาความสำเร็จก็คือการเดินทางค่อยๆเป็นค่อยๆไปความสำเร็จยิ่งใหญ่เริ่มจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ Big Success ก็มาจาก Small Win Small Success นั่นเองนะครับวันนี้นะครับอยากให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจทำอะไรก็ตาม อย่าหยุด ถ้าเราไม่หยุดนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำถ้าเราไม่หยุดยังไงก็สำเร็จ ผมการันตีแน่นอนครับ รับรองได้ทุกท่านประสบความสำเร็จแน่นอน วันนี้ฝากไว้เรื่องหนึ่งครับ The Power of Action ครับ ขอให้ผู้ประกอบการทุกท่านที่ทำงานอยู่สู้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบคลิปอื่นๆของผมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ